ช่วงอุ่นไอรักบ้านซุปตา สนับสนุนโดย Dumex Go Plus Advanced Nutri อุ่นไอรักบ้านซุปตา สัปดาห์นี้ยังอยู่กับคุณพลอยชิดจันทร์ค่ะ
ชิลลี่ขารู้ไหมนี่มามิเอาอะไรมาคะ
กระดาษ
กระดาษกับสมุดเรามาทำสมุดภาพกันไหมคะ
ปัจจุบันเด็กๆมีการแข่งขันกันมาก ทำให้คุณแม่หลายๆท่านเน้นพัฒนาการความฉลาดของลูกเป็นหลัก และก็ละเลยพัฒนาการที่สำคัญด้านอื่นๆ เช่นสุขภาพที่แข็งแรง อารมณ์ที่แจ่มใส จนบางครั้งทำให้ลูกเครียด และไม่มีความสุขค่ะ การพัฒนาด้านสมองสามารถทำได้หลายรูปแบบค่ะ อย่างเช่น การเล่านิทาน การทำงานศิลปะ เพราะเด็กๆจะได้จินตนาการไปกับเรื่องราวที่คุณแม่เล่าให้ฟัง หรือเพลิดเพลินไปพร้อมกับลายเส้นขีดขีดเขียนเขียนและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยปรับสมดุลทางอารมณ์ให้ลูกน้อยได้เป็นอย่างดีค่ะ
เสร็จแล้วมามี่
เสร็จแล้วค่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูซิเดี๋ยวมี่เปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างนี่ who is this
ไอชิตา
เก่งค่ะอันนี้ใครคะ
ไอเด็ก
อันนี้ใครคะ
ชี
เก่งมากอันนี้ใครคะ
ไอชิดาดี
การทำ DIY นะคะนอกจากจะเป็นการพัฒนาจินตนาการความคิดสร้างสรรค์กล้ามเนื้อมือมัดเล็กมัดใหญ่เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วเนี่ยนะคะก็ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกอีกด้วยค่ะเราเนี่ยสามารถสอดแทรกความรู้ทางด้านวิชาการเนี่ยเข้าไปอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่จะมองข้ามไปไม่ได้นะคะก็คืออาหารและโภชนาการค่ะต้องเลือกให้ครบทั้ง5หมู่เพื่อลูกๆเนี่ยจะได้เติบโตอย่างสมวัยค่ะ
การเลี้ยงดูนะคะก็ควรจะเน้นให้เด็กเนี่ยเก่งพร้อมรอบด้าน กิจกรรมที่ทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ผ่านการเล่นได้ดี เท่าไหร่ก็จะยิ่งส่งเสริมให้เด็กมีโอกาสที่จะพัฒนาทักษะพื้นฐานของความฉลาดในสังคมของเรา นอกจากสารอาหารที่จำเป็นต่อการพัฒนาของสมองที่เรารู้กันอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นไอโอดีนหรือธาตุเหล็ก ก็ยังมีสารอาหารที่เป็นกรดไขมันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโอเมก้าหรือวิตามินต่างๆที่ช่วยสร้างระบบประสาทได้แก่วิตามิน B12 สิ่งเหล่านี้ก็มีส่วนเสริมทำให้พัฒนาการของสมองดีขึ้นและเป็นตัวที่ช่วยสร้างพื้นฐานของพัฒนาการด้านความฉลาดค่ะ
วิธีการหนึ่งที่ทำให้การพัฒนาความฉลาดของลูกเป็นเรื่องที่ไม่เครียดและน่าเบื่อก็คือการประยุกต์ให้เข้ากับการเล่นที่เขาชอบนะคะ